ใครครับเอาใคร
เมื่อแก๊งสูทม่วงรวมตัวกันเล่น Airdrop จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
เอาใครใช่ไหมเอาไอ้นู่นอ่ะไอ้หมอถือร่มอ่ะ
ไม่ชอบหน้าใครหน้าใคร
หมอ
เลงเลยเลงเลยไม่ชอบหน้าใครรอลุยแม่งเลย
ผมเล็งที่มันโมฮอคอะครับไว้หนวด
โมฮอกไว้หนวด
ผมเล็ง
เสื้อม่วง
หัวแหลมหัวแหลมหัวแหลม
ผมเล็งคนชื่อเล็กอ่ะ
อ๋อคนชื่อเล็กใช่ไหม
คนเดียว
แหลม
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอามาให้จมดินเอามาให้จมดินเลยคนชื่อเล็กอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เคียนั่นอ่ะเดินมาเรียกที่ลงที่รักแต่กูเขกแม่งก่อน
เออ เขก
มันใช่ด้วยชุดแดงอ่ะ
มันเอาอย่างวะ
เราระวังหลังด้วย
เฮ้ยมันเอาแล้วนะเว้ยเฮ้ยมันเอาแล้วน่ะ
อ่ะเริ่มเดี๋ยวรอ
รอ
ดูที่สุดแดงเอาไง
เออใจเย็นใจเย็นเราสเต็ปมาแล้วกลับเหมือนเดิม ค่อยๆดูค่อยๆดูก่อนค่อยๆดูเชิงก่อน
อย่าเห็นสุดแดง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยที่มีปืนเนี่ยวะเฮ้ย
จะหลบ
อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี
Hello, motherfucker.
พี่ชายผมขอได้ไหมพี่ชายผมขอได้ไหมพี่ชายผมขอผมตั้งผมได้
เล็กอยู่ไหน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 